แล้วผมพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องแป๊บหนึ่งเด้อครับเด้อนะครับ เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อัดไปเรื่อยๆก็ได้พี่น้อง นะครับ มื้อนี้เป็นบรรยากาศ บ่โอเคกับเน็ตปานไหนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมทุกๆท่านนะครับมาทางนี้หนู โอเคครับ เอาละหนู พอดีพอดีหนูยืนตรงนั้นแหละ ครับผมสวัสดีครับพี่น้องนะครับที่ติดตามทางช่อง YouTube ของช่องสีทองฟาร์มฟาร์มไส้เดือนนะครับ ผมต้องใช้ก่อนท่องครับเจ้าของฟาร์มไส้เดือนสีทองฟาร์ม นะครับ พิกัดของฟาร์มอยู่ที่ บ้านเลขที่นะครับ134หมู่16นะครับบ้านสนามชัย ตำบลโพไซอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สำหรับมื้อนี้เป็นการไลฟ์สดนะครับครับความคือ ซึ่งหลายวันที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะนะครับหลายวันที่ผ่านมาเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่แหละครับเขาก็ได้อัปเดตนะครับ อัปโหลดลงช่องทางของ Facebook นะครับ แล้วก็ได้อัปโหลดลงทางช่องทางของ YouTube ในการจัดส่งแม่พันธุ์ไส้เดือนให้พี่น้องเฮาทั้งจังหวัดหนองบัวลำพูพี่น้องนะครับ ก็เต็มคันรถคือกันนะครับ สำหรับมื้อนี้เป็นการมาอัปเดตยอดสั่งจองยอด คงค้างนะครับยอดสั่งจองของพี่ของน้องซึ่งมื้อนี้เป็นการเตรียมคัดจัดส่งแม่พันธุ์ไส้เดือน การเตรียมคัดจัดส่งมื้อนี้นะครับยอดของมื้อนี้เขาจะคัดแม่พันธุ์ไส้เดือนนี่พี่น้องคือพี่น้องเห็นบรรยากาศอยู่ตอนนี้นะครับ เขากำลังเตรียมคัดแม่พันธุ์ไส้เดือนคัดเอาเฉพาะตัวที่เป็นแม่พันธุ์ได้พี่น้องนะครับคัดเฉพาะเอาตัวที่มันตัวโตโตโตเต็มวัยพร้อมวางไข่ เพื่อให้พี่ให้น้องเฮาไปหวังผลในการขยายในมื้อข้างหน้าได้เลย นะครับ ซึ่งเฮาเตรียมคัดมื้อนี้นะครับเป็นจำนวนตัวแม่พันธุ์ไส้เดือนอยู่ที่100กิโล100เตรียมส่งให้พี่ให้น้องทั้งใดนะครับเขาจะเตรียมคัด แล้วก็จะเอาไปส่งให้พี่ให้น้องทั้งจังหวัดมุกดาหาร นะครับซึ่งมียอดสั่งจองเข้ามานะครับ เขาจะจัดส่งให้พี่ให้น้องเขาที่จังหวัดมุกดาหารในวันอังคารที่จะถึงนี้เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ เขาจะเตรียมคัดมื้อนี้คาดว่าอย่างน้อยๆก็จะได้ประมาณ50กิโลนะครับมื้ออื่นก็จะเป็นวันจันทร์เขาก็จะคัดให้ได้อีก50กิโลนะครับ ซึ่งวันอังคารเขาก็จะจัดส่งให้พี่ให้น้องทางจังหวัดมุกดาหารต่อนะครับ เป็นจำนวน100กิโลเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พี่น้องที่ติดตามรับชมรายการอยู่ณเวลานี้นะครับพี่น้องหลายท่านอาจจะสงสัยว่าอาจารย์จัดส่งกิโลละจักบาทนะครับตอนนี้ไส้เดือน ที่ฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อนะครับอันนี้เป็นราคาที่หน้าฟาร์มของทางสีทองฟาร์มเฮาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ราคาไส้เดือนช่วงนี้จะอยู่ที่กิโลละ500บาท นะครับช่วงนี้จะอยู่ที่กิโลละ500บาท เขาจะจัดส่งให้พี่ให้น้องทั้งจังหวัดมุกดาหารนะครับในวันอังคารนี้100กิโล ซึ่งวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับพี่น้องก็ติดตามทั้ง Facebook ติดตามทั้งแฟนเพจนะครับเขาก็จัดส่งให้พี่น้องเฮาทั้งจังหวัดหนองบัวลำพูก็เต็มคันรถคือกันแหละพี่น้องนะครับ พี่น้องก็เห็นบรรยากาศที่จังหวัดหนองบัวลำพูแล้วเนาะ พี่น้องก็รอคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับให้รอคลิปต่อไปตอนนี้ก็ถ่ายเก็บภาพมาทั้งหมดแล้วแหละแต่ว่ารอการตัดต่อคลิปเพื่อจะยืนยันการจัดส่งพี่น้องทั้งจังหวัดหนองบัวลำพู นะครับตอนนี้เฮาก็ ถ่ายภาพเพิ่นมาหมดแล้วแหละว่าเฮาไปจัดส่งอยู่จังหวัดหนองบัวลำพูเพิ่นเป็นไผ นะครับหน้าตาเป็นจังไดเฮือนซ่านเพิ่นอยู่ไส นะครับ พี่น้องก็รอคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเฮากำลังตัดต่อคลิปกันอยู่นะครับ แต่สำหรับมื้อนี้ให้พี่น้องมาเห็นบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับบรรยากาศโดยทั่วไปในฟาร์มเฮานะครับบรรยากาศโดยทั่วไปในฟาร์มเฮานี่แหละนะครับ ก็จะมีผู้เตรียมคัดจัดส่งแม่พันธุ์ไส้เดือนเฮามื้อนี้ก็จะมีคุณครูบิวนะครับมีแม่บุ๋มมี คุณแม่นะครับมีน้องออมน้องออมเป็นผู้ถือกล้องมื้อนี้นะครับมื้อนี้มอบหน้าที่ให้น้องออมเป็นผู้ถือ กล้องนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเฮาเบิ่งบรรยากาศโดยรวมทั่วๆไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนี่ย <laughs> ชูมือพร้อมเด้พร้อมสู้นะครับเพราะว่าเฮาเตรียมคัดให้พี่ให้น้องอาหารเฮามื้อนี้นะครับแต่จะบ่มีเวลาพักเลยพี่น้องเพราะว่าเฮาเตรียมยอดสั่งจองของพี่ของน้องมานะครับเพราะว่ามูลไส้เดือนก็ยังคงค้างพี่คงค้างน้องอยู่ หลายตันนะครับ พี่น้องทั้งจังหวัด มุกดาหาร พี่น้องทั้งจังหวัดอุบลพี่น้องทั้งจังหวัดอำนาจเจริญพี่น้องทั้งจังหวัดขอนแก่นรอมูลไส้เดือนอยู่ซึ่งเขาก็กำลังเตรียมร่อนอยู่คือกันนะครับ ส่วนสำหรับมื้อนี้เขาก็ตัดสินใจมาคัดแม่พันธุ์ไส้เดือนก่อนนะครับ ก็ส่วนมูลไส้เดือนเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเขาไปชมไปเบิ่งอีกช่วงหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อันนี้จะเป็นอาหารนะครับจะมีขนมมีซาลาเปามีน้ำมีอันนี้เป็นอาหารกินเรื่อยๆพี่น้องนะครับอาหารบริกินเป็นมือเพราะว่าเขาเร่งมือกับผลผลิต ส่งพี่ส่งน้องเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเขาเบิ่งบรรยากาศโดยรวมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นะ เนี่ย นี่ผู้ถือกล้องพี่น้องนี่นะเดี๋ยวหนูเดี๋ยวก่อนนี่ผู้ถือกล้องนี่หนูออมสวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนนะครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ มื้อนี้หนูออมได้ คัดได้จักโลแล้วลูก10แล้วบ่ ยังบ่ถึง10เลยใกล้แล้วหนูออมบ่ เฉพาะหนูออมมื้อนี้นะครับตั้งเป้าหมายไว้หนูออมคนเดียวนี่สิเอา10กิโลพุ่นเด้พี่น้องอันนี้คือเป้าหมายน้องออมเพิ่นตั้งเป้าไว้ว่ามื้อวันนี้หนูออมจะคัดให้10กิโลเลยเพิ่นว่านะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้ามาชมบรรยากาศโดยรวมด้วยพี่น้องนะครับ ในเนื้อที่ของฟาร์มเฮาพี่น้องนะครับในเนื้อที่ของฟาร์มทั้งหมดนะครับในเนื้อที่ของฟาร์มทั้งหมด จะมีเนื้อที่อยู่นะครับเฉพาะในฟาร์มนี่ประมาณ2งานเศษๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ2งานเศษๆพี่น้องอาจจะสงสัย <coughs> มีคำถามนะครับเพราะว่าหลายคนมีคำถามมาว่า จัดส่งมูลไส้เดือนเดือนละเท่าไหร่น้ออาจารย์เพิ่นว่านะครับในเนื้อที่ของเฮามีอยู่ประมาณ2งานเศษๆพี่น้องเฮาผลิตมูลไส้เดือนอยู่เดือนละ20ตันครับนะครับ คือต่อรอบอาทิตย์ก็จะอยู่ประมาณอาทิตย์ละ4ตันกว่า5ตันนี่แหละประมาณนี้นะครับ ในรอบเดือนอยู่ที่ประมาณ20ตันต่อเดือน นะครับที่เฮาได้จัดส่งให้พี่ให้น้อง เมื่อนี้เฮาพาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งบรรยากาศครับมาเบิ่งบรรยากาศมาชมบรรยากาศการคัดแม่พันธุ์ไส้เดือนนะครับ เตรียมคัดจัดส่งให้พี่ให้น้องเฮาทั้งจังหวัดมุกดาหารครับนะครับเพราะว่ามียอดสั่งจองจากพี่น้อง ทั้งจังหวัดมุกดาหารเฮาเข้ามาครับพี่น้อง นะครับ เป็นจำนวน100กิโล เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ซึ่ง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับวันศุกร์ที่แล้วเขาก็ได้ไปจัดส่งให้พี่ให้น้องเข้าทางจังหวัด หนองบัวลำพู นะครับอันนี้ก็เต็มคันรถคือกัน ซึ่งเขาได้อัปเดตนะครับอัปเดตลงที่ช่อง YouTube เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อัปโหลดลงที่ช่องทางของ Facebook นะครับ ผมให้พี่น้องเขาเบิ่งบรรยากาศไกลๆโดยรวมนะครับ อันนี้จะเป็นทีมงานเขากำลังเตรียมคัดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ กำลังเตรียมคัดแม่พันธุ์ไส้เดือนจัดส่งให้พี่ให้น้องเขาตามยอดสั่งจองพี่น้องเขาสั่งจองเข้ามานะครับ ซึ่งจะจัดส่งให้พี่ให้น้องเขาทั้งจังหวัดมุกดาหารนะครับภายในวันอังคารนี้100 กิโลมื้อนี้เป้าหมายเขาตั้งไว้ว่าจะคัดแม่พันธุ์ให้ได้50 กิโลนะครับ ซึ่งเป็นวันอาทิตย์เนาะนะครับมื้ออื่นก็เป็นวันจันทร์นะครับ วันจันทร์นี่จะคัดอีก50 กิโลแล้วก็วันอังคารเขาก็เตรียมส่งพี่ส่งน้องทั้งจังหวัดมุกดาหารต่อไปนะครับ บรรยากาศมื้อนี้ทั้งจังหวัดอุบลเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศมื้อนี้อากาศร่มครับนะครับร่มแห้งหนาวเย็นนะครับบรรยากาศเริ่มเย็นเริ่มหนาวแล้ว พี่น้องเฮาก็ดูแลสุขภาพกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับช่วงนี้ร่มแห้งนะครับอากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับโดยเฉพาะทั้งจังหวัดอุบลเฮาร่มตั้งแต่เมื่อคืนนี่เด้ นะครับอารมณ์แห้งเลยนะครับอารมณ์แห้งอากาศเย็นหนาวแล้วนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับไร่นี่จะเป็นไร่สั้นๆเด้อพี่น้องนะครับไร่สดสั้นๆเพื่อเอาบรรยากาศต่างๆเอาความเคลื่อนไหวจากทางสีทองฟาร์มเฮามาให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชมกันนะครับ ทุกอย่างทั้งสีทองฟาร์มเฮานำมาให้พี่ให้น้องได้เห็นได้ชมกันคือความจริงพี่น้องนะครับ เฮามียอดจัด ส่งเฮามียอดสั่งจองนะครับ คือสั่งจองมาจริงนะครับ เตรียมคัดจริงแล้วก็จะส่ง เวลาเอาไปส่งพี่น้องเวลาเฮาเอาไปส่งเฮาก็จะเก็บภาพเก็บบรรยากาศนะครับมาให้พี่ให้น้องได้เห็นว่า สถานที่เฮาไปส่งคือไผ นะครับ สถานที่พิกัดเพิ่นอยู่ไสเบอร์โทรมีไว้ให้พี่น้องได้โทรสอบถามได้เลยนะครับ ว่าทางสีทองฟาร์มเฮามาส่งจริงบ่หรือการสร้างภาพหรือเปล่าจังซี่นะครับ ขอยืนยันตัวตนนะครับไม่มีการสร้างภาพนะครับอันนี้คือความสัตย์จริงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อันนี้เขากำลังเตรียมคัดนะครับอันนี้คือทีมงานเขากำลังเตรียมคัดแม่พันธุ์อยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเฮาเลาะเบิ่งทั้งผีก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับตามที่ผมบอกสู่พี่สู่น้องเขาฟังว่า ในยอดโค้งข้างนะครับยอดโค้งข้างมูลไส้เดือนเขาก็ยังโค้งข้างพี่น้องอยู่หลายเด้นะครับพี่น้องนะครับยังโค้งข้างพี่น้องเขาอยู่หลายตัน จะให้พี่น้องมาเบิ่งตรงนี้น้ำครับนะครับ ในส่วนนี้นะครับคือแม่พันธุ์ไส้เดือนจะอยู่ในกระสอบนี่พี่น้องนะครับ แม่พันธุ์ไส้เดือนจะอยู่ในกระสอบนี่ ในกระสอบนะครับเขาจะบรรจุแม่พันธุ์อยู่ที่กระสอบละ1 กิโลนะครับ แล้วก็จะมี bedding หรือว่าบ้านเขาเนี่ยนะครับเขาจะเติมลงไปในกระสอบนี่ กระสอบละ1 กิโลคือกัน โดยรวมแล้ว1กระสอบจะมีน้ำหนักอยู่ที่2 กิโลด้วยพี่น้องเด้อนะครับเฉพาะตัวแม่พันธุ์ไส้เดือนจะอยู่ที่1 กิโล ที่อยู่นะครับที่อยู่หรือว่า bedding จะ1 กิโลนะครับ อันนี้ก็กำลังเตรียมพี่น้องนะครับมื้อนี้เป้าหมายเขาจะคัดให้ได้50กิโลอันนี้เพิ่งได้บ่ทันถึง20กิโลหรอกพี่น้องนะครับ ก็จากนี้ไปถึงค่ำก็คงจะได้อยู่ดอก50กิโลนะครับมื้อนี้คงจะเข้าตามเป้าอยู่นะครับ เขาจะคัด50กิโลมื้อนี้มื้ออื่นก็จะคัดอีก50นะครับมื้อฮื้อคือวันอังคารเขาก็จะจัดส่งให้พี่น้อง ทั้งจังหวัดมุกดาหาร ในส่วนทั้งนี้จะเป็นเครื่องร่อนครับพี่น้องนะครับเครื่องร่อนมูลไส้เดือนเนี่ย มูลไส้เดือนเฮาก็ยังคงค้างพี่คงค้างน้องอยู่หลายตันเด้อพี่น้องเด้อนะครับส่งข่าวถึงพี่ถึงน้องนะครับ FC เฮาสุขุสุคนนะครับ พี่น้องที่สั่งจองเข้ามาแล้วนะครับบ่ว่าจะเป็นพี่น้องทั้งจังหวัดขอนแก่นนะครับมุกดาหารสารคามอำนาจเจริญนะครับ ก็พยายามจัดตามคิวเด้อพี่น้องเด้อนะครับตามคิวไปเรื่อยๆเนาะนะครับ ตอนนี้ยอดคงค้าง มูลไส้เดือนเฮาก็ยังคงค้างอยู่หลายตันพี่น้องนะครับก็เลยเอาบรรยากาศในการคัดแม่พันธุ์ไส้เดือนมื้อนี้มาให้พี่น้องเฮาได้เห็นก่อนนะครับเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนนะครับ เพื่อยืนยันความสัตย์จริงเด้อพี่น้องเด้อนะครับว่าเฮาส่งจริง แล้วก็ยอดสั่งจองมา ตามที่เฮาได้ไลฟ์สดให้พี่ให้น้องเห็นบรรยากาศไปนำนะครับ ไลฟ์สดเพื่อยืนยันความจริงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกการรับชมนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับนะครับพี่น้องเขาติดตามรับชมอยู่หลายท่านเนาะ สำหรับไลฟ์นี้จะไล่สั้นๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับจะไล่สั้นๆเพื่อเป็นการยืนยันบรรยากาศต่างๆนะครับให้พี่น้องเขาได้เห็นกันนะครับ มื้อนี้ทีมงานเฮาทีมงานคัดแม่พันธุ์ไส้เดือนเฮาก็มีคือจังพี่น้องเห็นนี่แหละครับนะครับ จะมีน้องออมนะครับจะมีน้องออมจะมีคุณครูบิวนะครับจะมีแม่บูมเนี่ย นี่คุณครูบิว มื้อนี้ถ่าย <laughs> ให้เห็นทั้งหลังด้วยพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ถ่ายเห็นทั้งหลังเพราะว่าถ้าไปถ่ายทั้งหน้ามันบ่มีหม่องสิยืนพี่น้องนะครับเพราะว่าเป็นบ่อไส้เดือนเนาะนะครับ ก็เลยให้พี่น้องเขาได้เห็นบรรยากาศโดยรวมประมาณนี้นะครับ ก่อนจากพี่ลาน้องนะครับก่อนจากพี่ลาน้องขออนุญาตสรุปด้วยพี่น้องเด้อนะครับขออนุญาตสรุปวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเขาจัดส่งให้พี่น้องทางจังหวัดหนองบัวลำพูแม่พันธุ์ไส้เดือนนะครับเต็มหนึ่งคันรถนะครับพี่น้องจะเห็นแล้วเขาอัพ โดดลงทาง ช่องทางของ Facebook กับเพจเนาะนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดต่อคลิปลงเป็นคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศทั้งหนองบัวลำพูน้ำนะครับ ส่วนกำลังเตรียมคัดอยู่ตอนนี้นะครับจะจัดส่งให้พี่ให้น้องเขาทั้งจังหวัดมุกดาหารครับนะครับจำนวน100กิโลจะจัดส่งภายในวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมนะครับก่อนจากพี่ลาน้องขอน้อมจิตอธิษฐานวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้จงมาช่วยปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องที่ติดตามรับชมรายการอยู่ทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะพี่น้องเด้อนะครับ หวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมาปรารถนาที่ท่านหวังหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมาปรารถนาที่ท่านคิดห่างไกลโควิดอยู่ดีมีแห้งกินข้าวแซ่บนอนหลับสู่กูสู่คนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับรายนี้ไปแล้วครับผมเอาไว้พบพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ